โอ้สบายเนาะ
ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ นะครับ
ที่บ้านเรามีสองห้องสามห้องนอน
อ๋อเชิญด้านนี้แล้ว เข้ามาได้เลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พวกตู้พวกอะไรพวกนี้แกก็ไม่ได้เอาไปนะครับ แกก็ ยกให้หมดเลย พวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ครับ
สวยสวย
ด้านโน้นมีอีก2ห้องครับ
49เนาะ
ใช่ครับ 49
แล้วก็จะต่อรองได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ต่อรองได้ลดได้ ท่านเจ้าของบ้านใจดีมากๆเลยครับ
ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ห้องนอนเยอะจัง
ห้องนอนเยอะ หลังใหญ่ครับ หลังนี้ว่า คือท่านเจ้าของบ้านแกตั้งใจว่าจะสร้างอยู่เองครับ แต่พอดีท่านเกษียณ ท่านเกษียณก็เลยย้าย
ตอนนี้อยู่ที่นี่นะก็อยู่ที่เชียงแสน
ใช่ครับ เป็นคุณครูข้าราชการที่นั่น
ครับ ผมก็อยู่ที่เชียงแสน ผมขึ้นมาเชียงแสนนะปี32
อ๋อ ครับผม
ผมอยู่ลำพูนนะฮะ
ครับผม
ขึ้นมาแล้วก็แต่งงานที่ลำพูน
อ๋อ
แต่งงานเมื่อปี16
ครับผม
ปี17ก็มีลูก
อ๋อ แล้วก็
เจ้าของโรงงานเมทัลชีตอยู่ตรงนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่
เมทัลชีตอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ ดีเลยครับ <laughs> ดี
คนโต
ครับครับ แล้วตอนนี้หลังนี้อยู่กับลูกด้วยหรือว่าอยู่กับคุณป้าอย่างเดียว
ลูกสองคนตายาย
อ๋อ หลังใหญ่มากครับ
ทางนี้สนามเสนอก็ตัดหญ้าเองอะไรเองเพราะอาชีพผมจริงๆเนี่ยนะผมทำงานโรงแรมผมเป็น
ครับใช่ครับ ครับ
chief gardener
อ๋อครับ
ผมก็หัวหน้าสวน
ครับผม
ผมออกแบบสวน ออกแบบสวนอันสุดท้ายก็คือที่นี่ที่โรงแรมบ้านโบราณ
ครับ โรงแรมบ้านโบราณนี่นะครับ เชียงแสนเนี่ยนะครับ
ครับนั่นผมคนออกแบบนะครับ
อ๋อ อนันตรานะครับตรงนั้นนะครับโอ้
เดี๋ยวนี้เป็นอันตราย
ใช่ครับบ้านโบราณแต่ก่อน
จากดอยเฉยๆเนี่ยคุณชายท่านบอกว่าเฮ้ย
ครับ
คุณเด่นคุณทำได้ไหม
อ๋อ
คุณชายดิษนะคนพระตำหนักแล้วนี่ของ
อ๋อ
เชียง
อ๋อครับผม
ของ
ใช่ครับ
อะไรเขาเรียกอะไร ทรัพย์สิน
ครับผมครับ
ของทรัพย์สิน
ครับผม ใหญ่มากครับโรงแรมนะแพงนะครับโรงแรม
ครับ
คืนเป็นสองสามหมื่น <laughs> ดูหลายหมื่นครับคืนหนึ่งครับ
แต่ผมก็ออกแบบเนี่ยงานสุดท้ายที่ผมทำ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เกษียณ
ผมบอกสวนที่สุดของชีวิตเลย
ครับ สวยมากนะครับโรงแรม
โอ้ยเขาจะเอาค่าออกแบบก็จะเอาตั้งกี่ล้านไม่รู้เขาเสนอเข้ามานะ
ครับ ครับผม
แล้วตอนผมขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาอยู่ คือมี เพื่อนแต่เขาเป็นรุ่นน้องผมนะเขามาเป็นผู้จัดการโรงแรมที่เชียงใหม่
ครับผม
เขาบอกว่าเฮ้ยไปเด่นขึ้นมาเทศ เพราะว่าบอกว่าคุณชายว่าผมมีรุ่นพี่อยู่คน
ครับผม
ทำ landscape อยู่
อ๋อ แสดงว่าพวกโครงสร้างบ้านพวกออกแบบไม่ต้องห่วง
ครับ ที่โรงแรมที่เชียงใหม่ก็คือโรงแรมปอยหลวงสมัยก่อน
อ๋อครับผม
ผม เป็น อย่างบ้านโบราณผมเป็น001แต่ที่
อ๋อ เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ผมเป็น006
อ๋อ
เป็นคนที่หก
<laughs> คนที่หกนะ
โอ้สนุกครับ
ก็
อันนั้นผมโอ้โหออกมา ทำงานโรงแรมไปหลวง สมัยก่อนเงินเดือนไม่เยอะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ จริงอยู่โรงแรมก็เลี้ยงข้าวเรามี สุยเช้ามีอะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่สุยเช้าก็สู้ที่นี่ไม่ได้
มีครบหมดนะครับ
ครับที่นี่เขาให้ผมมาปุ๊บเนี่ย ทางพระตำหนักก็ให้เราเลยว่า ผมได้เดือนละ12,000โอ้โหเขาอ่อนเลย
อ๋อ <laughs> สมัยก่อนอ๋อ
จริง ปี32นะ
ครับ32 12,000ก็หู
โอ้โหผมอยู่โรงแรมปอยหลวง3,600
อ๋อครับ
แม่
สมัยก่อนนะ
นะแต่ก็ได้สื่อชาตินิดหน่อยอันนั้นได้600-700แต่ที่นี่
ครับ
อย่าลืมนะครับ งานโรงแรมเนี่ยเขาไม่ถามนะน้องได้เงินเท่าไหร่พี่ได้เงินเท่าไหร่เขาไม่ถามกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาถามว่าคุณได้สื่อเท่าไหร่
ใช่ครับ service พวกทิปพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
สวิตมันสูง
ใช่ครับ
มันได้ทั้งหมดนะทางโรงแรมครับ
อู้ยิ่งสมัยก่อนนักท่องเที่ยวเยอะไม่เหมือนทุกวันนี้ครับ
ครับ สวิตของอย่างภูเก็ตเนี่ย
นักท่องเที่ยว ครับ
ตอนที่โรงแรมภูเก็ตเขาก็มาเสนอผมนะเขาก็มาจ้างผมเดือนเกือบ20,000
ครับ ครับ
ผมก็จะไป เอ๊ะเอาไงดีวะไอ้ทางนี้ก็อยากให้ผมมาที่นี่
ครับ
ผมมาช่วยงานหลวงพ่อตำหนัก
ครับผม
ก่อนที่ตัวนี้เขาจะออกแบบโรงแรมมา
ครับผม
แล้วเราถึงทำออกแบบสวนเข้าไป
อ๋อครับผม สุดยอดเลยครับ <laughs> สมัยก่อน20,000นี่ก็โอ้โห
ผมนะเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ
ไม่ธรรมดานะครับ
เราก็เอ๊ะแขกมาพักโรงแรมเยอะฝรั่งเยอะ ไอ้คนรถก็ขับรถมาส่งฝาฝรั่งก็ไม่มีที่กินข้าว
ครับผม
ถามว่าไงครับพี่เดนพี่เดนเขาเรียกผมนะ ผมจะไปกินข้าวที่ไหนอะผมไปเสนอให้กับฝรั่งบอกว่าเฮ้ย เราขอได้ไหม เราขอให้กับคนรถเนี่ยมากินอาหารที่ห้องอาหารพนักงาน
ครับผม
ฝรั่งบอกไม่ได้เขาเป็นคนนอกไม่เกี่ยวโอ้โหแค่มื้อเดียวมื้อเย็นเขาจะไปกินที่ไหน
ครับผม
เขาเอาแขกมาให้เรา
ครับใช่ครับ
โอเคไหม
ครับ
ฝรั่งต้องยอมนะ
อ๋อ
เพราะผมเป็น001
ครับ ครับครับผม
แต่เป็นคนสวน
แต่001นะอย่าลืมนะ
ครับ
<laughs> เอา สุดยอดเลยครับ
มีอย่างที่ไหนต่อเราฝรั่งได้
ครับ
แต่คดีทำให้เราได้พูดภาษาด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเขาครับ
โอ้พวกภาษาได้หมดนะครับงานโรงแรม
เพราะว่าผมต้องเข้าประชุมไง
เข้าพยุมกับบอสกับฝรั่งอ๋อแล้วโรงแรม
ต้องประชุมทุกวันเลยครับ ไม่มีใครช่วยผมเลย
โรงแรมเขาใช้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับ
ครับเขาไม่
ส่วนใหญ่
ช่วยผมเลย
ครับ
ผมบอกธุรกิจให้ช่วยผม ทุกคนนั่งนิ่งเฉยๆหมด
โรงแรมระดับ5 ดาวนะ
แล้วตอนหลังเราถึงรู้ว่า
<laughs> ใช้ภาษาอังกฤษหมด ครับ
ผมต้องขอบคุณเขา
ครับผม
ที่เขาไม่ช่วยผม
อืม
เพราะเขาตั้งใจให้ผมรู้
อ๋อฝรั่งเขาแบบนั้นนะครับเขาอยากให้เราพัฒนาตัวเอง
ให้ผมไป พยายามศึกษา
ใช่ครับใช่ครับ
ให้ผมไปหาหนังสืออ่านว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้วเออเว้ย นี่ก็
เข้าใจเลยทีหลัง
โกรธ
เออตอนแรกโกรธ
โอ้โห
<laughs> ไม่มีใครช่วย
โอ้โหหาแค่นี้
น้อยใจ ครับอืม
ระดับ ผู้จัดการห้องอาหารระดับผู้ฟอนต์ระดับไม่มีใครช่วยเลย
ครับผม
ไอ้หางเห็นกูเป็นคนสวนแค่นั้นเหรอถึงไม่ช่วยกูคิด
อืม ครับผม
ที่บอกคิดของผมนะ
ตอนแรกนะครับยังไม่เข้าใจ
โกรธบอกเขาเนี่ยบอกกับป้าเขาเลยป้าเป็นหัวหน้าอยู่ที่ห้องโรลี่ห้องซักผ้า
อืม ครับผม
เพราะว่าคุณชายบอกเฮ้ย เด่นแก้วเมียเอามาอยู่ด้วยสิแล้วจะอยู่ยังไงคนเดียว
ครับผม
ก็เลยชวนป้าเขามา
อ๋อยินดีมากๆเลยครับ
อยู่ แล้วทำให้เรามีเงินส่งลูกเรียนจบมหาวิทยาลัยกันหมดอะไรกันหมดเนี่ย
ครับ โอ้เก่งมากเลยครับ
แล้วก็มีอยู่มีกินแล้ว
ครับ
ก็ดีขึ้นมีเท่าทุกวันเนี่ยครับ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> เป็นต้นแบบให้ลูกให้หลานได้เลยครับ
ครับ มันต้องขี้เหนียว
ครับ
ต้องประหยัดต้องใช้ในสิ่งที่สมควรจะใช้
ครับผม
ผมมีตังค์เนี่ย ให้ลูกไปเนี่ยบอกว่า มันผมพ่อมันให้หนูไปซื้อไอ้ลูกไปซื้อรถนะ
ครับผม
เอาไปลงทุน
อ๋อ
ได้ก็นั่นหมายความคุณจะซื้ออะไรก็เรื่องของคุณ
อ๋อก็คือได้เงินมาก้อนหนึ่งเอาไปลงทุนก่อน
เอาไปทำทุน
ลงทุนก่อนได้กำไรมาค่อยไปซื้อรถเงินทุนก็ยังอยู่รถก็ยังได้ขับอีก
ใช่ ของก็ยังไม่ได้ทำอยู่
โอ้ สุดยอดเลยครับเก่งมาก
ไม่ได้ให้ตังค์ไปปุ๊บไปแล้วอยากได้รถไปซื้อรถจบ
ไปซื้อรถเลย จบเลยครับ <laughs> โอ้
รถมีเสียทุกวัน
เก่งมากเลยครับโอ้เก่งมากเลยครับมีพ่อแบบนี้
ค่าน้ำมันด้วย เพราะเราฐานะเราจน
เป็นบุญมากครับเป็นบุญมาก
โทษนะผม
ครับ
กำพร้าแต่เล็ก ไม่มีทั้งสองอย่างเลย
อ๋อเหรอครับ
ปี90แม่เสีย
ครับผม
เกิดน้องได้3 เดือนแม่เสีย
ครับผม
พ่อเสียปี99พ่อเป็นป่าไม้จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
ผมอยู่สุพรรณบุรีเรียนโรงเรียนนเรศวรวิทยาลัย
อ๋อ
สุพรรณบุรี
ครับผม
ลองคิดดูผมเกิด88แล้ว99พอตาย
อ๋อครับผมเปิดได้10 ปีเนาะ
ครับเรามีเชื้อจีนเพราะเรามี
ครับ
พ่อเป็นคนแปดริ้ว
ครับผม
ของคนจีน
ครับผม
ย่าเป็นคนไทย
อ๋อ
ทุกวันนี้แค่นามสกุลย่าครับ
ใช้นามสกุลคุณย่า
ถ้ากงเป็นแซ่
ครับแต่จริงๆแล้วก็เชื้อสายจีน
ใช่
อ๋อ
มีของเป็นคนจีนนะย่าเป็นคนไทย
เก่งครับเก่งมากๆเลยครับ
เนี่ยมันชีวิตมัน
ครับ
เราขาดสิ่งนี้ไปแล้วมันไม่มีใครมาดูแลเราก็ดิ้นรนกันเองสี่พี่น้อง
ครับ ส่วนใหญ่คนที่ดิ้นรนสู้มาด้วยตัวเอง
ผมมีกันสี่พี่น้องนะฮะพี่สาวเป็นอาจารย์
ครับ ครับผม
แล้วพี่ชายเป็นจบสถาปนิก
ครับผม
พี่ชายจบสถาปนิกจุฬานะ
ครับผม
ผมไม่จบผมจบแค่ม.3 ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ได้ไปเรียนเกษตรที่บางพระ
ครับผม
แต่เรียนไปไม่รอดผมไม่มีทุนผมไม่รู้จะทำอะไรกินผมก็ไม่มีลำบาก
ครับผม
ก็ต้องออก น้องชายจบหมอ
อ๋อ
ผมพี่ช่วยกันส่ง
ครับผม โอ้ขนาด
จบหมอหมดแล้วครับไม่เหลือใครแล้วเหลือผมคนเดียวสี่พี่น้องเหลือผมคนเดียว
แข็งแรงด้วยอยู่บ้านประสบความสำเร็จด้วยอ๋อแข็งแรงมากๆอ่ะโทษโทษโทษเท่าไหร่นะครับตอนนี้
สุดท้ายแล้วครับเหลือคนเดียว พี่สาวก็เสียแล้ว 80
80โอ้ย80เอาจริงๆ
ย่างก็ 80
คนแก่บางใช่ครับบางท่านเนี่ยยังนอนติดตรงติดเตียงอยู่เลยแต่คุณตานี่แบบแข็งแรงมาก
ใครมาหาผมทุกคนผมจะบอกว่า
ใช่ครับ อืม
คุณอย่าอยู่เฉยนะ
ใช่ครับ อืม
มีอะไรก็แก๊กทำเลย
ครับ
ทำ ผมกวาดหญ้ากวาดอะไรผมตัดต้นไม้ผมตัดโยนตัดหญ้าผมทำหมดสวนเล็กสวนน้อยนี่กระปุกองุ่นเล็กๆน้อยๆผมดู
ครับ อ๋อครับผม
นู่น นี่แหละแผลนี่แหละ
ทำเองเลยใช่ไหมครับอ๋อครับครับ
ครับเอ๊ะ ลูกๆเขาก็ไม่ห้าม
ครับผมดีละ
เขารู้อยู่เขาห้ามพ่อไม่ได้
ครับผม
อย่ามันให้คุณติดเตียงครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
จำไว้เลยนะ
ครับ
น้องจำไว้เลยน้องอย่าอยู่เฉย
ครับผม
ก็แก๊กหนุ่มก็แก๊กนี่ไปเถอะใครจะพูดไปไม่ต้องไปสนอ่ะ
ใช่ครับ ครับเนาะเรามีความสุขของเราครับ
ครับ เมื่อผมก็พูดเนี่ยตอนที่ผมป่วยหนักที่สุดเลยก็คือ ผมต้องเข้าผ่าตัดใหญ่ โทษ
ครับผมอ๋อครับผม
ว่าปอด
ครับผม
บุหรี่
อ๋อสูบบุหรี่เยอะแต่ตอนนี้ไม่มีละ
ไม่ใช่ละ
โอ้ยแข็งแรงขนาดแล้วครับ
แล้วก็ มันแปลกนะพอดีหลานเกิด
ครับ
วันที่ผมผ่าตัดถ้าผมฟื้นขึ้นมาเนี่ยหลานเกิด
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ ผมอยู่ในห้อง ICU ฮะ คุณหมอเข้ามาดูเขาบอกโอ้ย มันคุณพ่อโอ้แข็งแรงอย่างนี้ คุณหมอถ้าผมไม่เจ็บเนี่ยมันเหมือนไม่ได้ป่วย
อืม อ๋อนี่เจ็บแผลมาไหนเจ็บแผลที่แผลผ่าตัด
ไอ้คือ มัน มันป่วย
<laughs> ครับ
แล้วมันฝันนะ
ครับ
ตอนเราสลบเนี่ย ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงคนมาจูงแขน
อ๋อ
ไม่เห็นหน้า
ครับ
แต่เป็นเด็กผู้หญิง
ครับผม
ก็ยื่นมืออย่างเงี้ย
อ๋อ
จูง
ท้ายที่สุดหลานคลอดออกมาเป็นผู้หญิงพอดี โอ้ยนั่นแหละครับนั่นแหละครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับ
ไม่รู้ มันจะเท็จจริงแล้วก็ไม่รู้
เป็นบุญของหลานด้วยที่ ได้มาเจอคุณปู่แบบนี้
ผมบอกเลยนะผม บอกป้าเขาไปเยี่ยมเข้าไปหาไปเยี่ยมปุ๊บเนี่ย ผมบอกเลยว่า
ครับ
ฝันเนี่ย สลบไปเนี่ยฝันว่ามีเด็กมาจูงแขนแต่ไม่เห็นหน้า
อ๋อครับผม
ไม่รู้ว่าใคร
อืม
ไม่เห็นหน้า
<chuckles> สุดท้าย
พอเด็กคนนี้หันมาหาอย่างเงี้ย
ก็ ครับ
ไปมันจุกอย่างเงี้ย
ไปเลย <chuckles>
วิ่งมีอะไรประการอยู่ก็
ครับอ๋อ
ไม่รู้ใคร
ตั้งแต่วันนั้นมาก็หายป่วยเลยไม่เจ็บอีกเลย
ป่วยดีแข็งแรง
ครับ
เนี่ย